สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะบัสก็จะมารีวิวบะหมี่ถ้วยร้อนนะคะ โดยที่เราไม่ง้อน้ำร้อนนั่นเองค่ะ บะหมี่ถ้วยนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นรสชาบูน้ำดำค่ะ บัสก็ยังไม่ได้ยังไม่เคยทานรสนี้เหมือนกันเนาะว่ามันจะมีรสชาติยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบัสจะบอกวิธีขั้นตอนด้วยนะคะ เผื่อว่าใครที่เอาไปทานแล้วทำไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะคะ นี่ก็กล่องละ สามสิบห้าบาทนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปค้างคืนนะคะ เพราะว่าบะหมี่ถ้วยนี้นะคะ ไม่ง้อน้ำร้อนนะคะ แค่เรามีน้ำขวดเดียวเนี่ยค่ะ ก็สามารถต้มบะหมี่ถ้วยนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ต้องมีกรรไกรค่ะ ตัดตรง เอาพลาสติกออกนะคะ ที่ห่อหุ้มด้วยแพ็กเกจของมาม่านะคะ ไม่ใช่บะจะเรียกมาม่าก็ได้ หรือจะเรียกบะหมี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่แล้วเขาก็ต้องเรียกบะหมี่กันเนาะอะไรเนี้ย แต่บัสก็ชินแบบโบราณเนาะ ก็อยากเรียกมาม่าติดปากอยู่นั่นแหละนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่นะคะ โอเค แล้วเรามาดูด้านในกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านในแกะออกมานะคะ นี่นะคะ ด้านในก็จะมีช้อนนะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำของชาบูน้ำดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะมีบะหมี่ค่ะ ด้านนะ ด้านในก็จะเป็นนี่ อันนี้คือถุงร้อนนะคะ ที่จุดเด่นของเขาคือ เพราะว่ามันมีตัวนี้เองนะคะ เป็นช่วยทำให้มันร้อนโดยที่เราไม่ต้องต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็บัสนะคะเตรียมนี่เลยนะคะ มีไข่นะคะ มีผักบุ้งนะคะ แล้วก็มีเห็ดหลินดำ เห็ดหลินขาว แล้วก็มีเห็ดด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดออรินจิหรือเปล่า บัสก็ไม่รู้เนาะ เห็ดนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรเนี่ยค่ะ ตัดตรงนี้เลยนี่ไงที่ต้องใช้ถุงร้อนนะคะ จะเป็นลักษณะถุงสีขาวนะคะ เราก็ใส่ลงมาในนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แกะไอ้นี้นะคะ แกะตรงกระดาษมันเนาะ นี่ค่ะ หรือว่าจะดึงก็ได้นะคะ นี่อันนี้ตัดอย่างนี้ก่อน มันจะแกะยากนิดนึง ปึ๊บ เขาหุ้มดีมากเลยค่ะทุกคน นี่ จะได้กินของอร่อยก็ต้องรอนิดนึงนะคะ ทำไมมันดึงยาก โอเค นี่นะคะ ในนี้ก็จะเป็น บะหมี่นะคะ แล้วก็จะมีเห็ดนะคะ นี่นะคะ เราก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่นี่เลยผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเดือดยังไงไว้ก็ค่อยดูแล้วกันเนาะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ ใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มีประโยชน์เนาะ ต้องกินผักนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้พอ โอเค แล้วก็เตาะไข่นะคะ ใช้นี่แล้วกัน เตาะไข่ลงไป อึบ อันนี้เป็นไข่ลวกนะคะ โอเคค่ะ ตามด้วยเติมน้ำค่ะทุกคนนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งเนาะ นี่ และแล้วก็ที่สำคัญก็นี่เลยค่ะ อันนี้บัสจะใส่ทีหลังนะคะ ใครจะใส่ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่จุดพีคที่สุดนั่นเองนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำในนี้ค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำร้อน เอ้ย เติมน้ำอุ่นลงไปนะคะ ไม่ใช่น้ำอุ่นดิน้ำเย็นนะคะ น้ำธรรมดาอุณหภูมิของบ้านเนี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ใส่นี้ลงไปในนี้เลย เดี๋ยวเขาจะเดือดตาม เดือดเองเลยนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะทุกคน นี่ไง ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ใครที่ จะไปต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถซื้อนะคะ เอาไป เอาไปต่างจังหวัดได้เลยนะคะ ก็คือมันสะดวกแล้วก็พกพาได้ง่ายมากนี่ค่ะ มันก็เริ่มทำ อ่า ร้อนแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ มันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ประมาณเราประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็ทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวบัสจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ตอนที่มันสุกแล้วว่ามันจะมีหน้าตายังไงบ้างนะคะ นี่ก็คือรีวิวคลิปมาม่านะคะ บัสก็อยากจะมาทำรีวิวเนาะ เพราะว่าเผื่อใครที่เห็นคลิปของบัสแล้วเอาไป ไปทำดูนะคะ เพราะว่าบางคนลูกค้าบางคนยังไม่เคยทานแล้วก็ต้มไม่